สวัสดีครับ ผมอิกหนองขามนะครับผม ก็วันนี้มีความรู้เล็กน้อยมาแบ่งปันกันนะครับ เป็นวัตถุมงคล ของดีชลบุรีอีกหนึ่งวัดนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนะครับผม เป็นเกจิบนยอดเขาอีกหนึ่งเกจิที่มีประสบการณ์สูงทางด้านเมตตาแคล้วคลาดนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ สร้างด้วยการหลากหลายเนื้อนะ มีเนื้อทองคำนะครับ ทองคำนี่หลัก ยี่สิบ กว่าเหรียญ เนื้อเงินหลักร้อยเหรียญนะครับผม แล้วก็มีกระไหลเงิน กระไหลทอง กระไหลนาค ทองแดงลงดำ ตามประวัติการสร้างเนี่ยสร้างอย่างละ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูจุดตายกันง่ายๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูเบสิกคร่าวๆพื้นฐานกันก่อนเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญที่สวยๆมาวางให้ที่ดูง่ายๆมาให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ นะครับ เหรียญรุ่นนี้ ดูง่ายมาก เหรียญรุ่นนี้นะครับ นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นพื้นฐานการดูพระทั่วไปก่อนเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกเหรียญ เหรียญรุ่นเนี่ย เหรียญจานในบล็อกด้วยนะ ไม่ใช่เป็นรอยขีดข่วนทั่วไปนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เรียกจานในบล็อกด้วยนะ เนี่ยรอยเนี่ย เราตะแคงดูก่อนต้องคมแบบนี้นะครับ คม สำหรับดูด้านหน้ามีเก๊ถามว่าตอนเนี้ยวิวัฒนาการคนทำพระเก๊เนี่ยก็เริ่มทำไปดีขึ้น ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ เราก็ต้องพัฒนาตัว ตัวเราเองดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูยังไงให้มันจบเนี่ย ถ้าเราดูถ้าพระอยู่ในเลี่ยมเนี่ยเราต้องดูอย่างนี้ก่อน ดูพื้นฐานนะครับ รอยจานเนี่ยต้องคม เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติ ของเก๊นี่จะทื่อๆ ทื่อๆไปเลยนะครับ ของเก๊จะทื่อๆไปเลยครับ เราจะเห็น เห็นไหมครับ จานในบล็อกปั๊ม ก่อนที่จะเอามาปั๊ม ก่อนที่จะมาปั๊มเหรียญนี้ออกมานะครับ จะจานหลวงพ่อท่านจานไว้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ท่านเลยนะครับ ส่วนนี้ด้านหลัง ต้องคมนะครับ คม ตึง คม และตึงนะครับ เหรียญ คมและตึง เดี๋ยวเราจะมาให้ดูจุดตายกันเลยนะครับ เขาเรียกจุดจ่ายตังค์ สำหรับเซียนพระเขาก็ เขาก็ต้องดูจุดจ่ายตังค์กันนะครับ ส่วนท่านใดที่รู้แล้วก็ ก็โอเคนะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่รู้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ เป็นความรู้เสริมกันนะครับ เดี๋ยวผมเขาเรียกขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญ เดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูทุกทุกเหรียญเลยนะ อันนี้ทุกเนื้อนะ ไม่ใช่ทุกเนื้อทุกกระไหลเลย เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับสมมติเหรียญเนี่ยฮึบ นะ เราดูเหรียญด้านนี้แล้วก็พลิกเหรียญที่สามนาฬิกา นี่นะครับจะเป็นสองเขี้ยว สองเขี้ยวเห็นไหมครับ สองเขี้ยว อย่างนี้แท้เลย นะครับแท้เลย สวยๆนี่ พันกว่าบาท สองพันกว่าบาท สามพันก็มีนะครับบางแล้วแต่มือขายกันมือขายมือซื้อกันนะครับ นี่นะครับ อืม แต่ผมดูงี้จะได้ดูให้ทุกคนได้ดูง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ มีขยักสองขยัก สองขยัก สองขยักนะครับสองขยัก สองขยัก ดูแค่นี้ ถือแท้แล้วครับดูง่ายๆรุ่นนี้นะครับ มองดีๆคนไม่รู้เนี่ยนึกว่านึกว่าขอบตัดพระพระเก๊อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นการปั๊มน้ำหนักได้ดีปั๊มน้ำหนักได้แรงนะครับเหรียญรุ่นนี้ ท่านใดมีสวยๆผมยินดีรับเช่านะครับเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อยงยุทธนะครับทุกรุ่น ก็ท่านใดมีก็สามารถ แอด LINE ส่งมาซื้อขายกันได้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อพุธหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงครับผมก็วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ